ครับพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR หนึ่งคันนะครับ นานๆจะมีสภาพสวยๆแบบนี้มาให้เชยเชยชมสักหนึ่งคันนะครับผม คันนี้คือ TOYOTA ALTIS รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกและทนที่สุดในโลกนะครับผม และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับ เอฟ ซี ช่องเรานะครับผม เพราะว่าซื้อไปทุกคน happy ไม่เคยมี feedback เสียๆกลับมาเลย รถเป็นรถที่อึดถึกและทนซ่อมบำรุงแต่ละครั้งสบายเงินในกระเป๋า คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบสาม Minor Change เรียบร้อย เป็นตัวสุดท้ายของบอดี้หน้าแบนเรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่อง Duo เหมือนในรถโมเดลปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนในรถโมเดลปัจจุบันเรียบร้อย รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างสำหรับคันนี้ เจ้าของเดิมนะครับ เป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะครับผม เป็นเจ้าของ เป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะครับผมนะฮะ รถคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ รถคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย ถูก service ที่ศูนย์บริการและก็ศูนย์บริการชั้นนำอยู่ทุกระยะครับผมนะฮะ รถสภาพสวยๆนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำไม่เคยติดแก๊ส คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ทั้ง สี่ เส้น Turanza หก ซีรีส์ปัจจุบันของ Bridgestone ตัวใหม่ล่าสุดของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบห้า ยางชุดนี้ สองหมื่น กว่าบาทให้ไปเลยฟรีๆ เอาไปใช้งานได้เลย สี่ห้าหมื่นโลหรือ สี่ห้า ปีสบายสบายครับผม งานสีเก็บริ้วรอยให้หมดแล้วนะครับผม งานภายในเบาะต่างๆ จัดการทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถอดซักถอดฟอกถอดสปา ฟื้นฟูบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับผมนะฮะ เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย กุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ มีกุญแจสำรองมาให้ สอง ดอกนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับ โชว์อยู่ที่ สองแสนกับ สองหมื่น กว่ากิโล ก็ถือว่าไม่เยอะ ผมได้มาจากลูกค้าแบบนี้ก็ถือว่าไม่เยอะ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวยงาม สะอาดสะอ้าน ไม่มีการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวสูบบุหรี่ในรถแต่อย่างใด ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เคยมีน้ำท่วมแต่อย่างใด เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีก ไม่ขาด สะอาดสะอ้าน ไม่หยด ไม่ย้อย ไม่ยุบ ไม่ย้วย นะครับผม นะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆครับผม ไม่มีการพ่นแต่อย่างใดทั้งสองข้าง ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แอโรกาดตรงรุ่นมีมาให้สำหรับเอาไว้กันของสกปรก ผมอยู่ในสภาพที่ดี ไม้อยู่ในสภาพที่ดี ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบ หลุมอะไหล่ไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด ไม่เคยพ่นสีแต่อย่างใด กาวไข่ไก่ทุกด้าน อยู่สวยงามมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากๆ อยากจะให้คนที่ชอบหลงไหลในคันนี้และพลาดคันที่ที่แล้วแล้วมานะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับผม คันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าและคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ตัวท็อปสุดในเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก จี สตาร์ทที่เดียวติดนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะฮะ แบตเตอรี่ดีนะครับผม แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับผม ไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผม ขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สีสีเงาฉ่ำทั้งคัน ผมให้สภาพสีไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน คานเดิมทุกอย่าง เหรียญบาท สาม แอล สาม อาร์ น็อตแก้มเดิมๆเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอแต่อย่างใดน้ำมันเครื่องใส่กิ๊ก นะครับผมเพิ่งถ่ายมาได้ไม่นานเอาไปใช้งานกันได้เลยยาวๆนะครับผม สำหรับคันนี้มีประกันชั้นหนึ่ง ยางใหม่ สีสวยปีสุดท้าย นะครับผม ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่า ราคาที่ผมตั้งให้ เล้าแน่นอนเล้าใจแน่นอนเพราะว่าตลาดเนี่ยผมเห็นนะ สองแสนบวกบวกเยอะแต่ผมไม่ขายผมขายให้ในราคาแสนปลายๆพอแสนปลายๆพอได้ปี สองพันสิบสาม นะครับได้ปี สองพันสิบสาม ตัวสุดท้ายเลย หนึ่งจุดหก จี ด้วยมือเดียว ประกันชั้นหนึ่งมีให้ และที่สำคัญ Bridgestone Turanza หก ชุดนี้ สองหมื่น กว่าบาทเอาไปให้เลยนะครับ ที่เอ่ยเอ่ยไปเนี่ยทั้งงานทั้งประกันทั้งนู่นนี่นั่นนะครับก็หลายหมื่นบาทแล้วราคาก็ย่อมเยาวกว่าคนอื่นไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหนครับ เอฟ ซี คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้รถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวแท้ๆนะครับผม นะฮะตรวจสอบพบเจอว่าคันนี้เป็นแท็กซี่ พี่เอาคันนี้ไปใช้งานฟรีๆเลยนะครับแล้วแถมเงินให้อีก สองแสน บาทนะครับดูรถไม่เป็นพี่จูงมือเพื่อนจูงมือช่างมาช่วยตรวจเลยคนที่พี่ไว้ใจพี่จะไปหาใครมาช่วยดูพี่ตามที่ตามสบายนะครับผมตัวรถอยู่ที่สายสองมาทดลองขับได้นะครับยินดีนะครับยินดีต้อนรับและยินดีบริการนะครับผมนะฮะมาลองขับมาแคะมาแกะมาเกาได้หมดเลยนะครับมาลองสัมผัสได้เลยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบจริงๆนะครับราคาต่อรองได้อยู่แล้วนะครับน้องลดได้ขออย่างเดียวอย่าโทรมาถามว่าน้องลดได้เท่าไหร่อยากจะให้จบจริงๆแล้วมาดูกันนะครับเราลดให้ได้อยู่แล้วของซื้อของขายไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงแน่นอนนะครับบอกเลยว่าราคาไม่แพงแน่นอนพี่ซื้อไปคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่เสียแน่นอนนะครับไม่เชื่อลองแวะที่อื่นดูก่อนก็ได้นะครับผมลองเทียบเทียบดูหลายๆที่ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมขับขี่ดีครับแอร์เย็นฉ่ำฟิล์มรอบคันอยู่ในสภาพที่ดีใสเคลียร์ตาไม่เบลอนะครับผมนะฮะ ขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบ Bridgestone ของเขาเนี่ยเก็บรอยถนนได้ดีมากนุ่มเงียบนะครับขับทางไกลหลับสบายแน่นอนเมียนั่งหลังเมียไม่บ่นแม่ยายนั่งหลังแม่ยายไม่บ่นแน่นอนจะมีแต่คำชมว่าไอ้หนุ่มรถอะไรทำไมนุ่มอย่างนี้นี่นะพี่ลองซื้อดูนะครับยังไงคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไม่ต้องให้ผมอธิบายเยอะอยากจะให้มาลองอยากจะให้สัมผัสอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ชอบผมนะครับมัดจำมาเรามีบริการสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านมัดจำบางส่วนเท่านั้นนะครับสไลด์ไปถึงให้ช่างให้เพื่อนช่วยเช็คดูนู่นดูนี่ดูนั่นถูกใจจ่ายเงินส่วนที่เหลือครับผมฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ